รอบเมื่อกี้ใช้พลังงานก๋วยเตี๋ยวที่กินไปหมดเลยอะ เออกินไปหมดละพลังงาน
ใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยว
แล้วว่าก๋วยเตี๋ยวพี่ชามเล็กกันดิไม่ใช่ชามใหญ่
เออต้องกินข้าวต่อละ
อืม เดี๋ยวคืนแป๊บนึง
เดี๋ยวรอหมอก่อนหมอกำลัง พิจารณาอยู่ว่าจะเอายาพาราเยสบันไปดีหรือเปล่า
เนี่ยเท้าซะเอวเลยเนี่ยคิดอยู่
เออ หมอก็คิดหนักเลยเหี้ย
คิดหนัก
หมอบอกทั้งกล่องมีแต่ไทลินอล
เดี๋ยวผมเอายาพาราด้วยดีกว่า
หมดตัว <chuckles>
หมดคลัง
หมอโดนดี
<chuckles>
หมอโดนดีท็อก หมอที่หมอล้มเนี่ยหมอโดนดีท็อก
กระเป๋ายาในตัวหมอหมด
ใครจะทำอะไรก็ทำ
<chuckles>
อ๋อฟังตัว <chuckles> นี่ไงไม่ทันขาดคำเลยพี่หนึ่งเห็นไหมบอกแล้วเดี๋ยวมันต้องมีคนติดไบรท์
พี่หนึ่ง
นะ
พี่ต้องการให้ติดอยู่แล้ว
เฮ้ยมันไม่ให้หมอไล่อะพี่หนึ่งมันไม่ให้หมอไล่บัฟอะ มันไม่ให้หมอไล่บัฟมันใจร้าย
ใช่
เอ้าเอาบัฟไปซะไอ้พวกเวร <chuckles>
โอ้
อืม <chuckles> มันบอกบัฟเบิบอะไร <laughs> ไม่ให้บัฟมันบอกอีตัวเนี้ยต้องตายก่อนเพื่อน เดี๋ยวผมจะอยู่ไกลๆเลยนะดูมันจะไล่ไหมนะ
โอ้
พี่หนึ่งพี่หนึ่งหมอบัฟอยู่นะกินยาเองด้วย
เออบ้าไป ไม่ตาย
แล้วพักวูบ ไม่ได้เสียชาติหมอหมด
<chuckles> เสียจรรยาบรรณหมอเฉย <chuckles>
เสียชาติเลยแหละ
เอากูก็เด็นเฉย
ดื่มอื้อหือดื่มดื่ม
มา
ดื่มให้เต็ม
แหมเล็ง
ดื่ม
ตาดีนะเออ
ดื่มเข้าไป ดื่มเข้าไปนั่นมีคนติดแล้วกินแก
โอ้ ยโอ้ย มันโยกหัวดียังวะไอหัวไก่
ว้าว
เปิดบัฟเอเลเมนต์แล้วพี่หนึ่งมารับกันเองเด้อ ในวง
เดี๋ยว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 ภาพจำยังชัดเจนเออ นอนปุ๊บไฟเผา <chuckles>
ภาพจำชัดเจนว่าหมอเตรียมดีท็อกตัวเองแล้ว มีใครมีหินไหมเอามันลงมาดิ
ไม่มี
เปิดจุดแล้วมีสลิงเกิงสลิงเกอร์ไหม ไปหยิบหินแป๊บ นี่มันน้ำมันหรือน้ำอะไรทำไมเหนอะหนะดิจะ
ว้าว
แลดูร้อนรุ่มหัวใจกันทุกคนเลย
ร้อน ร้อย <chuckles>
อ้าวล้ม ล้มอย่างงี้เปิดจุด
เล็งเขา เล็งเขา
เปิดจุด นี่ไง
เอ้าโดนอีกอะ
ว้าย ว้าย
ไม่เป็นไรไม่ต้องคิวให้พี่หรอก
จรรยาบรรณมันถามเรียกหา ทิปเหรอ
กลายเป็นท่ามังกรแล้วนะ
ตีไม่เข้าอ่ะ
ปิดพอดี
โอ้ มองอะไรไม่เห็นเลยนอกจากเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์นัวเนียเหลือเกิน
<chuckles>
brother เออแต่เอฟเฟกต์นี้เห็นชัดมากนะเอฟเฟกต์ไฟเนี่ย
เห็นชัด ชัดเลยว่าโดนใคร <chuckles>
หันกลับไปแล้วก็มองเมอมองบนฟ้าไกล หมอกลิ้ง
เออเอา
ลงมา หมอคุยตบหน้าแล้วนะ ลงมา
โอ้ย
ไม่ลง
โอ้โห
ไม่ลง
ไปจิกบ่อยเกินไปแล้วเฮ้ย
มันเป็นมังกรหรือมันเป็นไก่
เฮ้ย ที่หนึ่งผ้าคลุม The Matrix
โอ้
น้ำก็มา เอ๊ะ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  หมอหลบได้
การทันทีดูดิ
กล่าวดีว่าบัฟหมดแล้วนะทุกคน
เออ
บัฟทุกอย่างหมดแล้วนะ3 นาที เอ๊ะเอ๊ะแย่แล้วหมอบัฟอยู่ด้วย
โอ้ย
นั่นแน่ โอ้ยอุ้ยมันซ้ำหมอมันซ้ำหมอ
ไม่เหนื่อย
เอาไม่ยอมแตก
อุ้ย
โอ้
คริติคอล
เขาแตก
เขาแตกละ ตายปุ๊บแตกปั๊บเลยกู
แตกเมื่อถึงเวลาสายไป
อันนี้จะมาเหมาอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย
หัว
สายฟ้าลงพอดีเลยผมกำลัง reload เออปักหำเอ้
landing ดี
อืม
ย
หมอกำลังลำ
เพิ่งลงมาเอาเลยนะ
ไปฉากไป
หมอหมอหมอ
แย่แล้ว
หมอ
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 บอลบ้าอะไร
หมออยู่หลังซอยเลย
หมอหมอปลิวอยู่เมื่อกี้
หมออยู่หลังซอยเลย
หมอหมอลอยอยู่เมื่อกี้
หมอบอลบ้าอะไร
เมื่อกี้หมอลอยเลย
หมอรออยู่หลังซอย
นอนกลิ้งเลย
หมอกลิ้งอยู่ เติมยาไม่ทัน มันบอกไม่ให้เติมไม่ให้เติมหนู
เอาพาราให้มันกิน พารา1 เม็ดครับพารา2 เม็ดครับ
<chuckles> มันบอกไม่ให้เติม <chuckles>
พารา3 เม็ดครับ
หมออยู่ไหน
4 เม็ดครับ5 เม็ดครับ
เลือดยังไม่เต็มอีกเหรอ
6 เม็ดครับ
ถ้ายังไม่เต็มนี่ผิดปกติแล้วนะ
โอ้ยมันไม่แดกพาราว่ะ
โอ้โฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่หมอหลบได้
เทศบาลกวาดลาน
โอ้โห
หมอหลบได้
โอ้โหตามหมอเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้หมอหลบได้ไงไม่รู้ไล่บัฟอยู่หลบได้เฉย
เทศบาลกวาดลาน เออเหอะ
สี่
ยิงก็ยังหลบไม่ได้
ว้าว อีโดนเต็มหน้าเลย <chuckles>
โอ้โหโดนโอ้โห
หมอไล่บัฟไม่ได้แล้ว
ติดโขดหิน
ช็อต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 
สวย
จัดการมัน หมอไม่บัฟแล้วหมอตีหัว
ขอขาหลังนะครับ
ไม่หมอตีโชว์เลย <chuckles> มันไม่ให้เติมบัฟ
โอ้
หมอเพิ่งเติมยา
เอ้าอ๋อช็อตกูเหรอ
ปิกาจูฉันเลือกนาย
มันนึกว่าช็อตคนข้างหลังกูก็วิ่ง ผิวเลย
กูก็วิ่ง
เฮ้ยมันไม่ให้ได้บัฟอีกแล้ว
โว้ว เฮ้ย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 
โอ้ยมีคน รู้สึกเหมือนจะ
หลับกระสุนหลับ
เฮ้ยเฮ้ย
ภาพเดิมนะ
กระสุนหลับ
ภาพจำยังชัดชัดเจน
เหมือนจะภาพเดิมนะเมื่อกี้
flashback
อ้าวรับวุฒิไปไอ้พวกเวร <chuckles> วาย
รับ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 
ปล่อย
หลับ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 เราจะไปชนตรงไหนวะเนี่ย
อ้าว
ไม่มีหิน
มันกำลังบึ้ม ชิปเป็นดราก้อนเหรอ
แต่ก็ แต่บินไปแล้วต้องเอาเขาแล้ว
แหม
โอ้ยปิวหมอปิว
โอ้ยหูจะแตก
เออ
โอ้ยเดอะแฟต
เอ๊มุมนั้นมันได้ปะ
<chuckles> ขออยู่ที่มุมนี้
ขอทดสอบ
โอ้ยเหี้ยโดนตบเต็มหน้า
มันโกรธแล้วอ่ะมันงอนแล้วอ่ะมันบอก ไม่สน นี่ไง
ใครนอ Je_Dice
อ่าไอ้สาว
หมอด้วย หมอด้วย ที่โดนเนี่ยหมอด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยหลบหลังน้ำแข็งนี่สเต็ปหลบหลังน้ำแข็ง
ผลดาบโชว์
ไม่สมงสโมกหน่อยเหรอ
โอ้ยไอ้เฉียวหัวมึง
โดนหัว ไม่ได้จรรยาบรรณหมอ กินก่อนถามทีหลัง
เออมึนมึนมึนระเบิด เออ
แตกสวย
นัก
โอ้โห
ทีมงานคุณภาพ
อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
ล้มล้มล้ม
ไม่ได้น็อกพลาดอะ
ล้ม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 
สตันเหรอ
สตันให้ผม
สตันพี่สตันระเบิดผม
เมากระสุนเมากระสุน
เมาก็สุน
<laughs>
แดกกระสุนเยอะไปหน่อย
เมาดินปืน
มันไม่ให้เติมมันไม่ให้เติม <chuckles>
โว้ว โอ้ย
โอ้ย <chuckles> โอ้ยเห็นเต็มหน้าต่อหน้าต่อตาเลยเนอะเมื่อกี้เนี่ย
ใส่รัวแล้วจังหวะเนี้ย
ระเบิด
ไม่รู้ว่าแกเป็นใคร
หมอหลบแล้ว หมอไม่รู้เรื่องหมอหลบแล้ว
อู้หลบใต้ท้องอย่างเท่กูด้วยว่าเดอะฟาส โอ้ยฟาสจริงฟาสนอน
อ้าวหมออยู่ไหนหมอ
อยู่นี่อยู่นี่หมอปักเสาแล้ว
หมอจ๋าหมอหมอ
หมอ
หมอปักเสาแล้ว
หมอบอดบ้าอะไร
แล้ว
โอ้ยเหี้ยเบาอย่างนี้เลิกเป็นเอลเดอร์ไอ้เหี้ย บอกแล้วก่อนหน้านี้ล่ะ
ชิป
เฮ้ย
อ้าวพ่นไม่ออกวางเอาเมา
ยังชิปไม่ได้รับไหวไหมเนี่ย
ภาพจำ
เมาเมา
ภาพจำยังชัดเจน
อะไรอะไรมาเล็งที่หมอนี่
ว้าว
โอ้โห
โอ้โห
รู้สึกเจ็บจังเลย
ยืนกินโชว์เลยเนี่ยโอ้กระจอกยืนกินโชว์เลยโอ้ไม่กล้าดิไม่กล้าตีอะดิ
ยืนอยู่ใต้ท้อง
<chuckles> ไม่กล้าตีอะดิไอ้ภาพจำยังฝังใจ
เฮ้ยภาพจำมันยังชัดเจนโอ้ย
เออเอาเข้าไปเออซ้ำอีกเออเอามันอีกเอามันเออเออ <chuckles> หมออยู่ใต้ท้องหมอไม่รู้เรื่อง <chuckles> หมออยู่ใต้ท้อง
หมอไม่รู้หมอไม่อยู่ใต้ท้อง
บัฟบัฟหมดเดี๋ยวหมอบัฟให้นะแป๊บนึง หมอบินได้
เหี้ย เหี้ยบวย
ตีลังกามากินยาโชว์ทีนึง
โอ้นอนเมาเลย เมา
ขอรับดาบแป๊บหนึ่งได้ปะวะ
เอาเลยพี่เต็มที่
วู้ แก๊สแก๊สแก๊ส
เนี่ยตี
อ๋อโอเค
ตี
กูจะรับ
เป็นไง
โอ้ลอย
ดาบ
เจอหมอเอาคุยตบ
เอาสวนกันเอาเรียบร้อย
ดิ้นดิ
เป็นธาตุเหรอหรืออะไรอันนี้เป็นธาตุหรืออะไร
ดิ้นดิเจอหมอเอาคุยตบ ไม่รู้อ่ะมัน
ส ตัน
ไม่รู้ผมสวนกระสุนไปเมื่อกี้
โดนผมอ่ะ รู้ใช่ว่ามันโดนผมอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้แต่ฟันแม่งอะ
ไม่รู้ว่าแต่ยิงแม่งก่อน
ไม่รู้คืออะไร
ไม่รู้ว่าแต่มันโดนผมตบหน้าดูหน้ายู่เลย
ก็ต่ำ
เอ้ยอันนี้เกือบยู่เลยหมอแก
<giggles>
หมอก็ลูกเต๋าเนี่ย
เก็บปลา
ไป
หมอ
ช่วย
กินข้าวก่อนก่อนจะยู่ไปกินข้าวก่อน
หลบหลบหลบ หลบหลบ
ตีตีเลยตีเลยเดี๋ยวเกาะส่งเวลาไปให้ตีเลยตีเลย
เอ้ยหมอสายบวก หมอสายบวก
ขอขาหลัง
อุ้ย
เออ
<chuckles> ในที่สุด
มันน่าจะฟินพอดีอะพี่หนึ่งเพราะว่าผมเก็บอะไรนะไอ้
เออ
Impact Wave ไว้3อันแล้วผมกด
กูได้
วิ่งไป
คอมโบอะ
กินคะน้าหมูกรอบแล้วทิ้ง
ไหนวะกู ยิงขาดทางหูก่อนที
buff เห็นผลเปล่าล่ะพี่หนึ่ง ไอ้ buff ธาตุอะ
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม ส่วนใหญ่มันไล่
เอือ
buff ใหญ่ไม่ทันอะมันไล่ได้แต่ buff เล็ก
ท้องป่อง <chuckles> เอือ
หมอดีท็อก ถามว่ามันเป็นอะไรอ๋อใช่หมอแค่เอาขลุ่ยที่เก็บ stack 700ไปฟาดหน้ามัน2ทีแค่นั้นเอง
นอน แห้ง <chuckles>
นี่ไงก็เก็บ stack ใช่ไหมตีทีหนึ่งปุ๊บ แล้วเก็บท่านี้ หมุนเก็บแบบเนี้ย3รอบ แล้วมันจะได้ท่าใหญ่มันจะเป็น Echo Wave ก็บึ้มทีหนึ่งแล้ว
เออ
เนี่ย
มันก็เก็บ3 stack
อาราริออนตัดรองทรงไอ้เงี้ย
ลอง
<laughs>
<laughs>
เมื่อกี้เป็นไรไม่รู้
ลองหัวทุยนะ
รู้แค่ว่ามันโดนเอาขลุ่ยนี่แหละตบหน้าสะใจมากเลย